เบสท์ รักวนีลั่นแรงถึงความสัมพันธ์ ไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการนอกใจ เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงสาวและยูทูบเบอร์สาวที่เก่งรอบด้านสำหรับเบสท์ รักวนีหรือเบสคำสิงห์ที่ได้ชวนยูทูบเบอร์หนุ่มชื่อดังอย่างแบงค์ปิหรือแบงค์ปิยวัฒน์มาเป็นแขกรับเชิญในรายการรถลับผู้ อี พี ห้า ซึ่ง อี พี นี้ทางด้านแฟนๆต่างก็เรียกร้องกันมาเป็นจำนวนมากโดยเธอนั้นได้พูดถึงความสัมพันธ์ในเรื่องของความซื่อสัตย์แถมยังลั่นเรื่องการนอกใจจนแฟนๆต่างกดไลค์รัวๆโดยในบางช่วงบางตอนของรายการแบงค์ก็ได้พูดขึ้นมาว่าสำหรับใครที่มีแฟนแล้วนอกใจ ทางด้านเบสก็ได้รีบตอบกลับบอกว่า เดี๋ยวพูดแทน จะบอกว่าความสัมพันธ์ต่อให้ทะเลาะกันงอนกันหึงกัน งี่เง่าใส่กัน มันก็ไม่เหี้ยเท่าการนอกใจ นอกใจคือที่สุดของการทำร้ายคนที่เรารัก ทางด้านแบงก์ก็ได้บอกต่อว่า เชื่อว่าทุกคนบนโลกใบนี้รู้อยู่แล้วว่าอะไรดีไม่ดี เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปทำ อะไรที่คิดว่ามันดีก็ทำต่อไปครับงานนี้เบสก็ยังได้เสริมอีกว่า เอาจริงๆมันมีคนที่รู้และไม่รู้ บางคนทำไม่ดีแต่คิดว่าตัวเองทำดีอยู่มันก็มี บางคนที่นอกใจแฟนด้วยซ้ำแต่คิดว่าตัวเองไม่ผิดมันก็มี มนุษย์เรามันมีหลายแบบ